สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเสียงไมค์ของเจ้าตัวหูฟัง ครอบหูของ Sony นะครับ ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน Mark หก ไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนดีไหม
ชัดเจนดีมากค่ะ
เอ่อไมค์เห็นสเปคไมค์เขาบอก สิบสอง ตัว ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่บ้านใช่ไหม แต่ว่าเปิดเสียงทีวีเข้ามาด้วย ห้าสิบ เดซิเบล หกสิบ เดซิเบล ได้ยินเสียงทีวีไหมครับ
ไม่ ไม่ได้ยินทีวีเลยค่ะ
โอ้โหจริงเหรอ ตัดเสียงดีมากงั้น
ไม่ได้ยินทีวีเลย
เดี๋ยวพี่จะเปิดพัดลมนะ เอามาให้มันมาแบบพัดลมที่เป็นแบบตัวเล็กๆของ Real Fit นะ แล้วก็จะให้มันลองเป่าที่หูฟังดู พัดลมแบบเป่าที่ตัวหูฟังก็เสียงจะ drop ลงไหม
เมื่อกี้ว่าไงนะคะ
เออตอนจะเปิดพัดลม จะจะ ฟังเลย ไม่ทราบว่าเสียงคนพูดที่ว่าพี่พูดเนี่ย เสียง drop ลงไหม
drop ค่ะ drop เยอะค่อนข้างเยอะเลยตอนแรก แต่ตอน
เนี่ยแต่ตอนนี้ก็ เป็นไงบ้างยังเปิดอยู่พัดลม
drop drop เยอะพอสมควรเลยค่ะ
แสดงว่ามันไม่ได้กันลม
อืม
อ่า แต่โอเคตอนนี้เนี่ย <laughs> พี่ก็เปิดเสียงทีวีดังมากอยู่นะ ประมาณหกเจ็ดสิบเดซิเบลเลย
ถ้าตอนที่พี่ถ้าตอนที่พี่ไม่พูดอ่ะจะไม่ได้ยินเสียงทีวีแต่ว่าถ้าพี่พูดเมื่อไหร่อ่ะจะได้ยินเข้ามานิดนิด
แล้วก็
ทีวีนิดนึง
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดเอ่อน้อยดู อ่ะเสียงจิ้งหรีด เจ็ดสิบเดซิเบล
อืม
โหนี่เอาหูฟังออกนี่เสียงจิ้งหรีดดังมากเลยนะ ไม่ทราบว่าทางปลายสายได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมครับ
นิดหน่อยค่ะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแล้วก็เสียงคนพูดชัดยังชัดเหมือนเดิมค่ะ
อ่าก็อันนี้เนี่ยเป็นคนใส่หูฟังแล้วก็เสียงทางของน้องจูนนี่ก็ถือว่ามีความอิ่มทุ้มเสียงค่อนข้างชัดดีมากเลยที่ที่มันเข้าอยู่ในหัวเอ่อในลำโพงตัวนี้ ไมค์สิบสองตัวนี่ถือว่าไม่ใช่คุยนะครับถือว่าไมค์ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวเอามาใช้คุยงานอะไร ในออฟฟิศในอะไรนี่สะดวกมากเลย ตอนนี้กลับมาพัดพัดลมนะแต่ว่าไม่ใช่พัดลมนี้เป็นพัดลมตั้งโต๊ะ เสียง drop ไหมครับ
แพ้ลม เอาหูฟังตัวนี้แพ้เสียงลมอืม
แพ้ลม โอเค แล้วก็เสียงฝนตกนะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง ตอนนี้เปิดเสียงเอ่อน้อยเป็นเสียงฝนตกแล้วนะครับประมาณเจ็ดสิบเดซิเบล ได้ยินเสียงเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เงียบไหม หรือว่าได้ยินเสียงฝนตกเข้ามาเป็นระยะระยะ
ได้ยินเสียงฝนตกเป็นระยะค่ะก็ ทำให้เสียง drop ลงไปบ้างอืม
นะครับ โอ้โห อันนี้ถอดหูออกมานี่ที่เสียงฝนตกนี่เต็มห้องเลยเต็มบ้านเลยนะ คร่าวๆเท่านี้ครับประมาณนี้เสียงจากไมค์ของเจ้าตัวหูฟัง ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม หก จาก Sony เยี่ยม แต่ว่าแพ้ลมอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่